ครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมก้าวพัชระชัยวรานนท์ป
วันนี้
3/5
โอเค วันนี้เราจะมาเตรียมสอบบทที่2กันนะครับ บทที่2จะเป็นเรื่องภาษาที่ใช้ในห้องเรียนนะคะ
ใช่ครับ
เคอแปลว่า บทเรียน ถางแปลว่าห้องโถงนะคะ เคอถางเนี่ยในที่นี้เราจะหมายถึงห้องเรียน แต่บางทีเราใช้คำว่าเจี้ยวชื่อนะคะ ย่งแปลว่าใช้ หยู่แปลว่าภาษา เคอถางย่งหยู่จึงแปลว่าภาษาที่ใช้ในห้องเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องก้าวจะมาสอนเพื่อนๆจำคำศัพท์ที่เป็นรูปภาพนะคะ อันดับแรกเลยตอนนี้น้องก้าวนั่
อันดับแรกเลยครับ
งอยู่ น้องก้าวลุกขึ้น ลุกขึ้น โอ้ ตัวเต็มนะครับ ลุกขึ้นยืน ภาษาจีนเราพูดว่า
ฉีลี่
ฉีลี่นะครับ แปลว่าลุกขึ้นยืน ต่อไปก้าวยืนขึ้นแล้วก้าวจะนั่งลง ภาษาจีนเราพูดว่าอะไรนั่งลง จั่ว
จั่ว
เซี่ยนะคะ
เตี้ย
จั่วแปลว่านั่ง เซี่ยแปลว่าข้างล่าง จั่วเซี่ยเลยแปลว่านั่งลงนะครับ ต่อไปเอาก้าวหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์มาครับ ตอนนี้หนังสือปิดอยู่ เอาก้าวทำอะไรครับ
เปิด
เปิดหนังสือภาษาจีนเราจะพูดว่า
มาอ่าน เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ
เปิดหนังสือเราพูดว่าอะไรครับ
เปิดหนังสือ พูดว่า
ตา
ตาไคชู
ไค ชูนะครับ พอเมื่อก้าวอ่านจบก้าวจะ
ปิดหนังสือ
ปิดหนังสือเราจะพูดว่า เหอ
เหอ
ช่าง
สร้าง
ซูนะครับ
ซู
ต่อไปเราก็หยิบหนังสือแล้วเปิดมาแล้วก็อ่านออกเสียง แฮร์รี่พอตเตอร์ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็อ่านภาษาจีน นะครับ
แฮร์รี่
แฮร์รี่พอตเตอร์เราอ่านหนังสือเราจะเรียกว่า
ใจ
读书นะครับ แล้วก็เพื่อนๆยังต้องมีการสอบที่เรียกว่า dictation เนาะ dictation ก็คือการเสียจื้อนะครับ99เปิดไปซินอกจากคำศัพท์หน้านี้เพื่อนๆยังต้องไปดูคำศัพท์หน้าไหน
เยอะ
เราซื้อบอกให้ไปดูคำศัพท์หน้าไหนอีก
เราซื้อก็เขาก็บอกให้ดูคำศัพท์หน้าไม่ใช่หน้านี้นะครับ
เปิดไป นะครับ นะครับคำศัพท์จะยังอยู่ใน
อันนี้
หน้าบทที่18เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีในส่วนของบทสนทนา เดี๋ยวบทสนทนาแม่นกจะสอนให้เองเนาะแล้วก็ ส่วน dictation เปิดไปหน้า dictation หน่อย
ส่วนตรงนี้คือ dictation ที่ผมวงกลมไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเขียนเหมือนครั้งที่แล้วมีใครจำได้ไหมครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีเนาะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปของ dictation กับคลิปของ บทสนทนา สำหรับวันนี้เอาสั้นๆก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดี
คร่าวๆแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เอาล่ะ ผมขอถามทุกคนหน่อยคำถามหนึ่งพร้อมไหมพร้อม
พร้อมแล้ว โอเคนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ